อย่าได้ยังหิวข้าวอยู่นะ ตั้งใจไว้ ก็สวย
อือหือ อือหือ อือหือ
ขึ้นไหม งามขนาดนั้นป้าดขายาวขนาด ขาใหญ่มากเลย โอ้ เอาถอนเลยถอนเลย
อือหือ
ไม่ขึ้นเอาขึ้นขึ้น
ขึ้น
จ้า สวยๆงามๆด้วยจ้าพี่น้อง
สวยงามมากเลย
โอ้ยปานว่าบเตรียมตะกร้าเนาะ
จ้า
กเกือบ2 โลโลกไอ้นั่นแหละเกือบ2 โลเนาะบ่าวต้อมเนาะ
หน้าติด2 โล
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุคนจ้าใน FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า พากันมาแต่เที่ยวเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้า
หืม
เห็ดโคนหลวงบ่ออกบ่หลายปานใดเด้อจ้าพี่น้องคลิปนี่โพนนี่เนาะบ่าวต้อมเนาะปุ่น
ปวกกินแล้วแม่
ข้างหลังบ่าวต้อมนั่น
ไม่ปวก
ไลฟ์สดไปเลยเด้อจ้าพี่น้องทางแฟนเพจทาง TikTok เนาะบ่าวต้อมเนาะ
แต่งตัวไม่เรียบร้อยก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ
เพราะว่าน้องโทรบอกว่า เห็ดอัน กำลังดอกสวยก็เลยฟ้ามาขุดจ้ะพี่น้องจ้า
ทำท่าขึ้นแม่ แต่ไม่ขึ้น
ยากยาก ต้อม
สวัสดีครับ แต่งตัวหล่อเลย มาขุดเห็ด
เพิ่งมาแต่เที่ยวเด้อจ้ะพี่น้อง
มิติใหม่ของการขุดเห็ด
จ้ะ
โอ้ จัง
แข็ง ขึ้นไหม โพนี่อาจจะ
แต่งตัวไม่เรียบร้อยหน่อยนะ
เพิ่งมาแต่เที่ยวจ้ะพี่น้องแต่จะลงคลิปมืออื่นได้จ้ะ
อือหือ
เอามาขึ้นจะเอา ขึ้นไหม ไม่ขึ้นเอาขึ้นขึ้น
ขึ้น
โอ้ขึ้น
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ โอ้ โอ้เน่า เหมือนกับคล้ายๆโดนอะไรกินนี่
ไปไป ขึ้นตัว
อ๋อ
จะเข่ง โอ้ขายาวมากเลย โอ้ เอาถอนเลยเอาถอนเลย
อือหือ ถอนเนาะ
ถอนเลย ลองถอนลองถอน อืม
โอ้ย
อุ้ย คือนั่นน่ะได้บุกี่ดอก อืมสวยสวย เอาดิเอา
สวยเนาะขายาวมากเลย
จ้าเอาเลยเถอะ
อืม
ตั้งไปดิ
อืม
ดิ เอาขึ้นเถอะ ขึ้นมา ดิโอ
อ้าย้
ขึ้นมาเลย
ปวกกิน
อืม คือโอ้ยบ่ขึ้นตัวนี้
โอ้ขางอ
เอาตัวนี้ขึ้นมา คุดบ่เฮ้ย
ฮะ
คุดบ่
นี่
อย่าได้ยังหิวเข่าอยู่นะ
อื
เอา
ม
ลูกสาวมันซื้อข้าวสารมาไหม หุงข้าวกัน
กันใจไว้ อืม อืมตัวสวย
อือหือ
ขึ้นไหม
อือหือ อือหือ
ขึ้นไหม
อื
งามขนาดเลยพูนะป้าถูกขายาวคักแต่
ม โอ้ย สวยๆจ้ะ
งามจ้ะพี่น้อง ดิขึ้นขึ้นโอ้สวยสวย
นี่ไม่มั่นใจนะ
เอา เป็นบางดอก ดีขึ้น จะได้เลย
เสียดายเนาะ
เอา
ที่ลงเก็บ
โอ้ยต้องสองมือต้องสองมือ ขาตั้งยาว
เอา
ถอนไม่ได้ ไม่ได้เพราะอันนั้น
ได้นี่ไง
ปุ้ยไปก่อนสิ
สวย
โอ้โหย่างหันมักค่าอะไรพอไป
อือหือ
เห็นไหม ตัดหนึ่งป๊ะนะ
อย่างนี้สิ
คืออยู่แบบนี้เอ้า อีคิวถอยเนาะ อีคิวจะบังเฮ็ดลูก
โอ้ย
ขึ้น เสียดาย เดี๋ยว เอาขึ้นขึ้น
โอ้โห
ขายาวขนาดว่ะ
ตัวเดียว โอ้ ขาดมัน
ขุดให้ขุด ขุดไหม
ต้นขาดมันอ่ะ
ใส่ระบบขุดเอาบัดนี้ ถอนเสียได้ขาเนาะเท่าเนาะ คือเก่า
คือเก่า
ขึ้นไหม โอ้ย ขุดมาทางยังบ่ขึ้นอยู่
ไม่ขึ้น
ขนาดขุดปานนั้นยังบ่ได้อยู่เนาะ
ได้เป็นบางดอก
<laughs> ขาดซ้ำติ ขาดซ้ำ โอ้โห หักอีกแล้ว
เอาคิว
ปีนั้นยิ่งออกเยอะ นี่ 2 ปีที่ไม่ได้ออกนะพองนะ
2 ปีแล้ว
นี่เพิ่งออก เอาพอแล้วครับ
นู้นทำแล้วสองกันเดียว
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว เอามาเร็ว
ครับ
เต็มตะกร้าแล้วจ้า มาดู สวยมาก ยากขนาดนั้น
สวยๆ เนาะ
คำบ่ขุดก็ขาดหมดเนาะเฒ่าเนาะ จะได้ นี่จ้ะ เสียดายค่ะเด้อจ้าพี่น้อง เอาพอ
เนี่ยอันนี้ก่อน
ต้องขุดเด้อจ้าพี่น้อง ทำบุญกับบ่ได้เนาะเนาะ
ต้องทิมแบบนี้เลย
อันทางหันแข็งโพดทางนั้นนะ
เนาะ
แม่นแข็งแข็งโพด เดี๋ยวแป๊บเดียวลูกเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ยายดาหิวข้าวแล้วค่ะ
นี่ สวยงาม
เหนื่อยเลย
นี่จ้ะ
ยะเลย
นาน
อยากแล้ว
ยะเลย
น่าจะติดเกือบ2 โลแล้วมั้ง
2 โลกว่า
คิดว่าน่าจะติดกับ2 โล
สวยเนาะ
ไปตัด อันนี้เห็นเนี่ยสวยขนาดเลย
อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ว่าถอนง่ายใช่ไหม
ว่าถอน
เพราะว่าเห็นเป็นห่มเลยจ้ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุดมือ
สวยมากเลย
อุ้ย
โอ้ย
โอ้โหปวกกิน
แล้วข้างในนะ
ดอกสวย
จ้า นี่จ้าสวยๆงามๆด้วยจ้าพี่น้อง
สวยงามมากเลย
โอ้ยปานว่าบเตรียมตะกร้าเนาะ
จ้า
กเกือบ2 โลโลกไอ้นั่นแหละเกือบ2 โลเนาะบ่าวต้อมเนาะ
หน้าติด2 โล
น่าติดน่าติด ไปบ่าวต้อม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมโอนิวชาแนลเลยนะครับ ผิดพลาดกันได้ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องวันนี้บ่าวต้อมสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าขอบคุณอะไรจ้าพี่น้องที่เข้ามารับชม
มาจากเที่ยวแต่งตัวหล่อมาขุดเห็ด สุดยอด
ไปไป ไปแล้วจ้าโอ้ย อันนี้โพนของน้องเห็นได้จ้าพี่น้อง
น้องสาวบอกให้แวะมาขุดเห็ดก่อน
ก็เลยบ่ได้เข้าบ้านจ้ะ
ไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้ปิดชุด